Happy birthday to you
ขอบคุณ ค่ะ ขอบคุณนะคะนี่วันนี้วันเกิด
เบาๆนะ เดี๋ยวแม่รู้เบาๆ <laughs> ไม่ต้องกินแล้วอะ
ไม่แต่คุณอันนั้นกับเขาไม่ใช่น้ำหนัก
ใช่ไงผมก็เลยซื้อขนมมาฝากไง
คุณมันไม่ใช่คนดี
ขอบคุณนะคะ ใจดีที่สุดในโลก
ใจดีกว่านี้ข้าให้
เธอไม่เห็นมีอะไรมาให้เลย
เอาบัตรเราไป
โอ้โหออกมา
เอาไปรูดเหรอ
ใครกิน
เปรี้ยวกิน
ของใครให้
ของใครให้ ใครให้นะ เอาแล้วให้จัดการใครอะเด็กที่ฟ้อง
กินแต่ตรง
กินตรงที่ช็อกโกแลตเยอะๆอะ
ใครให้
พี่มิกให้ครับ คนกินคือเปรี้ยว ผู้ไม่หวังดีคนแรกคือคนนี้
เพราะว่าอะไรรู้อ่ะพี่มิกเขาไม่อยากจ่ายตังค่ารองเท้าสามหมื่นห้า
ใช
มา
่
มันอร่อย
โดนแน่อาทิตย์หน้า
มันเป็นแผนการของ
ฮะ
นี่ผมให้ยืดไปอาทิตย์นึงแล้วนะ
อาทิตย์หน้าโดนแน่
เขาขอยืดอาทิตย์หนึ่งแล้วเขาเป็นแบบเขาบอกว่าเขากักตัวโควิด
เลยต้องกินข้าวสามมื้อ
ใช่
เอาคุณสงสารน้องคุณต้องให้เวลาน้องเพิ่ม
อาทิตย์หน้าใช่ไหม
อาทิตย์หน้า
โดนใช่ไหม ไปไหนพารากอนหรือเอ็มควอเทีย
ได้หมดเลยแม่
อาทิตย์หน้าเอาเอา ตัวชั่งน้ำหนักมาวางเลย
ได้เอาดิ
วางในกอง
เตรียมเตรียมตังค์ไว้ด้วย